พระลุกดีใจกับใบเตยหลังศาลยกฟ้องคดีแชร์ Forex 3D หลังเผยเป็นแบบนี้ จากกรณีศาลอาญาได้ยกฟ้องนักร้องลูกทุ่งสาวคนดัง ใบเตยสุธีวรรณหรือใบเตยอาสยามจากคดี Forex 3D ในส่วนที่ผู้เสียหายฟ้องตรงต่อศาลเนื่องจากพยานหลักฐานไม่เพียงพอ มีเพียงรูปถ่ายเท่านั้น ส่วนเส้นทางการเงินก็ไม่ได้บ่งชี้หรือเกี่ยวกัน โดยศาลพิพากษาว่า คดีส่วนแพ่งให้จำเลยที่ 1 2 4 ได้ร่วมกันชำระเงินเป็นจำนวนเงิน 1,755,723.60 บาท พร้อมดอกเบี้ยผิดนัดและใบเตยยังคงต้องใส่กำไล EM เนื่องจากเป็นอีกคดีที่ผู้เสียหายแจ้งฟ้อง ต่อกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ความคืบหน้าล่าสุดใน IG ของพระลุกชาญวิทย์ทวีสินน้องชายของใบเตย และเป็นผู้จัดการส่วนตัวที่ในตอนนี้กำลังบวชอยู่ ได้มีการเคลื่อนไหวหลังศาลตัดสินยกฟ้องคดีของใบเตย พร้อมข้อความจากใจว่าอาตมาดีใจกับวันนี้ของโยมพี่มากๆนะ หลังจากนี้ขอให้โยมพี่ได้พบเจอกับความสุขตลอดไป ไม่ต้องเป็นห่วงอะไร โยมพี่คือบุคคลที่คู่ควรกับรอยยิ้มและเสียงหัวเราะที่สุด อาตมาเป็นกำลังใจให้กับโยมพี่เสมอ ซึ่งงานนี้เองสาวใบเตยได้ออกมาเขียนคอมเมนต์เป็นรูปอีโมจิร้องไห้ให้กับพระลุกและแฟนๆที่เห็นโพสต์ก็ไม่พลาดที่จะมากดไลค์และมอบกำลังใจให้อย่างมากมาย พร้อมบอกว่าวันนี้พี่เตยรอดแล้วดีใจกันอย่างมากมายค่ะ